พูดถึงเรื่องของบ่วงเวรบ่วงกรรมของคนนี่นะ ถ้าพูดถึงหนีกันพ้นไม่พ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวฟังเรื่องนี้กันหน่อย ในสมเนี่ยเมียก็หายไปนะ ความที่อยู่ด้วยกันมาร่วม10 ปี นายสมก็ไม่ได้เฉลียวใจก็คิดแบบง่ายๆว่าเมียคงจะงอน เรื่องที่แกไปทำร้ายเมียเมื่อวานนี้ เมียก็คงจะหนีไปนอนกับลูกชายทั้งสองเท่านั้น กระทั่งเช้าความจริงจึงปรากฏนายสมก็งงเพราะไม่แน่ใจว่าเมียหายไปจากบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ไปด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ คำถามง่ายๆแต่ยากที่จะตอบ ในตอนแรกก็พยายามใจเย็นคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าเมียคงจะลุกออกไปซื้อกับข้าวแต่เช้ามืด เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะกลับมาเพราะว่าตลาดสดนี่ห่างจากบ้านไม่ไกล แต่รอจน8 โมง 9 โมงแล้วก็ยังไร้วี่แววไอ้ลูกชายสองคนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ถามหากับข้าว จะได้กินแล้วก็รีบไปโรงเรียนนายสมกำลังเครียดก็เลยน็อตหลุดตะคอกเอา เจ้าตุ้มลูกคนเล็กอายุ7 ขวบตกใจร้องไห้ลั่นเลย เขาก็เลยเรียกเจ้าตั้มพี่ชายมาโอ๋น้อง พร้อมกับควักเงิน100 บาทให้ลูกไปหากินเองที่โรงเรียน แต่ก่อนไปเจ้าลูกชายคนโตก็ยังไม่หายสงสัยก็ถามเอากับเขาบอกว่าพ่อแม่ไปไหนอ่ะกูจะไปรู้เหรอ พอสายๆเขาก็ออกตามหาเมียไปบ้านโน้นบ้านนี้ บ้านพ่อตาแม่ยายบ้านญาติญาติฝ่ายเมียบ้านเพื่อนเพื่อนเมียที่ทำงานด้วยกันแต่ก็ไร้วี่แวว ไม่มีใครให้คำตอบได้ว่าเมียเขาไปไหน โดยเฉพาะทางบ้านญาติญาติทางเมียที่นอกจากจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้ว ยังพูดเยาะเย้ยถากถางซะอีกไปทำอะไรไอ้พรมันอีกสิมันถึงได้ทนไม่ได้แล้วก็หนีไป พอบ่ายเขากลับมาตั้งหลักที่ร้านค้าในหมู่บ้านมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเอาแรง หลังจากที่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า กินเสร็จก็กะว่าจะเที่ยวหาเมียอีกรอบนึง แต่ยังไม่ทันอิ่ม ก็มีคนมาบอกเขาว่าเห็นเมียเขาอยู่ที่วัด นุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับบวชชีพราหมณ์ วินาทีที่รู้ว่าเมียอยู่ที่ไหนเขาก็แสนจะดีใจ แต่ก็แวบเดียวความน้อยใจความคับแค้นใจก็วิ่งเข้ามาแทนที่ ทำไมนะแม่ไอ้ตั้มมันโกรธเกลียดเขาขนาดทิ้งเขาทิ้งลูกไปบวชเชียวเหรอ ก็ใช่อยู่เขาอาจจะปากขี้เมาปากหมา แล้วก็ลงไม้ลงมือบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นบ่อย ไอ้เรื่องตบตีก็เหมือนกันก็ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกสักครั้งหนึ่ง คิดแล้วมันก็น่าน้อยใจจริงๆก็ดีถ้าโกรธเกลียดกันขนาดนั้น ก็จะไม่ไปง้อให้เสียเวลาหรอกเชิญบ้าบุญอยู่ที่วัดไปจนตายก็แล้วกัน เมื่อรู้แล้วว่าเมียตัวเองหนีไปบวชชีนายสมก็พยายามตัดใจ โดยมีความน้อยใจคับแค้นใจเป็นตัวช่วยให้ลืมเมียเขา เมื่อทิ้งเราได้เราก็จะไปสนใจทำไมเอาคิดอย่างนั้น ซึ่งตอนที่ทำงานอยู่ก็พอทำใจให้ลืมได้บ้างแต่พอกลับบ้านมาเห็นหน้าลูกทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงแม่ของมัน ป่านนี้มันทำอะไรอยู่นะมันคิดถึงเขาแล้วก็ลูกบ้างหรือเปล่า ว่าเป็นอยู่กันยังไงหรือว่ามันตัดช่องน้อยแต่พอตัวเดินมุ่งสู่ทางธรรมไปแล้ว ยิ่งยามลูกชายทั้งสองถามหาแม่ว่าทำไมแม่ถึงไปบวชชี แม่บวชแล้วจะกลับมาอยู่กับพวกเราหรือเปล่าน้ำตาเขาถึงก็ร่วงเผาะเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะตอบลูกว่ายังไงดี แต่อย่างไรก็ตามพอเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ ความคิดถึงความโหยหาก็แปรเปลี่ยนเป็นคับแค้นใจมากขึ้นทุกทีเหมือนกัน ยิ่งวันไหนเขาไปได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันว่าสาเหตุที่เมียทิ้งเขาไปนั่นก็เพราะความขี้เหล้าแล้วก็ชอบตบตีเมีย บางครั้งตลกร้ายกว่านั้นบางคนว่าเขานกเขาไม่ขันเมียเซ็งก็เลยหนีไปบวชชีประชด เขาก็ยิ่งเครียดแค้นใจ กระทั่งวันหนึ่งอารมณ์คับแค้นมันมีมากขึ้นจนล้นเขื่อน นายสมก็คิดหาหนทางแก้เผ็ดเมียตัวเอง โดยการปล่อยข่าวให้ชาวบ้านรู้ว่าที่เมียตัวเองไปบวชชีนั้นก็เพราะความฉลาดหลักแหลมในการหาเงิน โดยที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนตอนทำงานโรงงาน นอนกินอยู่วัดสบาย ข้าวปลาไม่ต้องเสียซ้ำเงินทองก็หาง่ายโดยเปิดเอาจากตู้บริจาค ชาวบ้านก็รู้สึกว่ามันผิดวิสัยไปสักหน่อยเพราะถ้าสมรู้ร่วมคิดกันจริงทำไมจะต้องเอามาไขในที่แจ้งให้คนอื่นรู้ด้วย แต่เผอิญว่ามันไหลออกมาจากปากของคนขี้เมา คนฟังก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงเชื่อโดยที่ไม่ต้องการพิสูจน์หาหลักฐานอะไรทั้งสิ้น เท่านั้นแผนการของนายสมก็สำเร็จไปขั้นหนึ่ง ถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งนายสมก็เริ่มแผนสองคราวนี้หนักกว่าเก่านายสมเล่นละครต่อหน้าชาวบ้านหลายคนในร้านเหล้า บอกว่าวันก่อนไปหาเมียที่วัดเพื่อจะเอาเงินแต่ดันไปเจอพระสมัยพระลูกวัดอยู่กับเมียตัวเอง2 ต่อ 2ในกุฏิ ขนาดนั้นเชียวเหรอ ตาสอนแกย้อนถามเหมือนกับไม่เชื่อ ขณะที่คนอื่นในร้านเอียงหูฟังอย่างตั้งใจเพราะเรื่องข่าวๆของคนอื่นนี่มันน่าสนใจเหลือเกิน บ้า ข้าจะไปโกหกใส่ร้ายพระทำไมอ่ะ ข้าเห็นเต็มสองลูกตาเลยนี่นะ พูดแล้วโมโห ถ้าไม่เห็นแก่ลูกนะคะข้าทิ้งซะสองคนเลย นายสมก็กินเหล้าลงคอกลบเกลื่อนข้อพิรุธไอ้ความโกหกของตัวเอง ถ้าไม่ได้ทำอะไรกันจริงนะจีวรคงไม่ได้หลุดลุ่ยหรอกจริงไหมตาสอน เพียงเท่านี้เองเรื่องลวงโลกก็แผ่กระจายไปอย่างรวดเร็วจนทั่วหมู่บ้านในช่วงเวลาไม่ทันข้ามวัน ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็โกรธแค้นและไม่พอใจพระสมัยและแม่ชีพรเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียชาวบ้านก็รวมตัวกันเรียกร้องผู้ใหญ่บ้านจัดการปัญหานี้ให้จับพระสมัยและชีพรสึกซะแล้วขับไล่ออกไปให้พ้นวัด หลวงตาดมท่านเจ้าอาวาสก็รับปากชาวบ้านว่าจะจัดการเรื่องนี้แต่ขอเวลาพิสูจน์ข้อเท็จจริงสักระยะ ชาวบ้านบางส่วนที่พิพากษาเรื่องนี้ไปแล้วก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก แต่เมื่อท่านเจ้าอาวาสบอกให้รอก็ไม่อาจจะขัด แต่เพียงเท่านี้ก็กระทบกิจวัตรและสภาพจิตใจของพระสมัยและชีพรเป็นอย่างมาก พระสมัยนั้นออกบิณฑบาตทุกเช้าก็จริงแต่ก็แทบจะหาคนใส่บาตรไม่ได้ ส่วนชีพรก็มักจะถูกชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดแสดงความรังเกียจอย่างเปิดเผยทั้งการกระทำและคำพูด นายสมก็สะใจเป็นอย่างยิ่ง อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็อยู่วัดไม่ได้ก็ต้องสมสารกลับมาบ้านนั่นแหละ บ่ายวันหนึ่ง แม่ชีพรนั่งพักเหนื่อยอยู่บนม้านั่งหินอ่อนในมือขวายังกุมด้ามไม้ขวาดทางมะพร้าวค้างไว้ ตามองไปที่ต้นโพใกล้ๆเหมือนกำลังจะชื่นชมธรรมชาติแต่ว่าใจกำลังล่องลอยไปในอดีตทั้งใกล้ทั้งไกล ยิ่งนึกถึงสีหน้าและแววตาของชาวบ้านตลอดจนคำพูดคำจาดูถูกเหยียดหยามประนามขับไล่สายส่งแล้วก็ยิ่งไม่สบายใจ เราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ชาวบ้านเข้าใจเลยแต่ต้องมารับกรรมต้องมาถูกพิพากษาความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็ดันน้ำตาออกมาขอบตา ระหว่างนั้นหลวงตาดมเดินผ่านมาพอดี อ่านจากสีหน้าและท่าทางก็พอจะเดาออกว่าเป็นเรื่องอะไรท่านก็เลยพูดสั่งสอนให้กำลังใจไป อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยเสีย อย่าเก็บมันไว้เป็นอารมณ์เป็นทุกข์เปล่าๆนะเจ้าค่ะ ชีพรก็รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง แต่พอหลวงตาเดินพ้นไปแล้วอยู่คนเดียวความรู้สึกผิดกับผัวและลูกก็แล่นเข้ามาในความคิดอีก แล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องถามตัวเองว่าที่ตัวเองเผชิญอยู่นี้ใช่เพราะเวรกรรมที่ตัวเองทำไว้หรือเปล่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเพราะความอ่อนแอทางจิตใจแท้ๆที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่น่าเลยจริงๆเราไม่ควรจะนอกใจตาสมเลยถึงแม้ตาสมจะขี้เหล้าพูดจาไม่ดี มีลงไม้ลงมือบ้างในบางครั้งแต่เราก็ไม่น่าจะทรยศหักหลังด้วยการไปนอนกับผู้ชายคนอื่น แล้วยิ่งกว่านั้นเราดันไปหลงรักผู้ชายคนนั้นเข้าจริงๆถึงขนาดวางแผนที่จะทิ้งผัวทิ้งลูก ไปอยู่กินกับผู้ชายคนนั้นคนที่เราคิดว่าเขาดีเขาจะดูแลเราเขาไม่คิดร้ายเรา เขาจะรักเราจริงแล้วสุดท้ายเป็นยังไงไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็ไม่ดีอย่างที่เราคิดแม้แต่นิดเดียว มันมีเมียอยู่แล้วแต่มันหลอกเราว่าเป็นพ่อม่ายเมียตายที่ไหนได้มีเมียซุกไว้ที่ต่างจังหวัด ลูกก็เพิ่งได้2 ขวบยังเล็กๆอยู่เลยถ้าวันนั้นไม่ได้ย่องไปหาผู้ชายคนนั้นที่ห้องพักก็คงไม่รู้ความจริงเราก็คงทำบาปไปยิ่งกว่านี้ ชีวิตหนอชีวิตโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเราเอง แล้วเรื่องที่เราหนีมาบวชชีพราหมณ์เพราะไม่กล้าไปสู้หน้าตาสมนี้ ก็ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกเพราะอยู่ที่วัดนี่มาเกือบครึ่งเดือนแล้วก็หาความสงบทางใจไม่ได้เลยไหนจะเรื่องที่ชาวบ้านนินทาว่าร้ายไหนจะเรื่องลูกชายทั้งสองที่คงนอนคิดถึงแม่ทุกคืน โอ้ยจะทำยังไงกับชีวิตดีเนาะชีพรก็นั่งลำพึงลำพันกับตัวเอง หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนายสมชักหงุดหงิดเพราะตั้งหน้าตั้งตารอวันที่เมียถูกตะเพิดออกมาให้พ้นวัด รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอแต่ก็ไม่ได้ยินเสียที มีหนำซ้ำผลต้องการไปนินทาว่าร้ายให้พระสมัยยังย้อนกลับมาเล่นงานเขาซะอีก เดี๋ยวนี้เขาพูดอะไรก็เหมือนไม่มีใครอยากฟังยามเขาไปนั่งกินเหล้าที่ร้านค้าก็แทบจะหาคนนั่งด้วยไม่มี บางคนก็แสดงออกทางสีหน้าท่าทางว่ารังเกียจราวกับเห็นเขาเป็นตัวเสนียดจันไรต้องหนีห่าง บางคนก็ถึงขนาดพูดกระทบกระเทียบว่าร้ายเขาเลยก็มี เฮ้ยคนระยำพันนี้ ใส่ร้ายได้แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าข้าว่ามันคงไม่ได้ตายดีแน่นั่นน่ะสิเลวหาที่เปรียบไม่ได้เลย ตายไปสงสัยคงต้องตกนรกสถานเดียว ความข้างแค้นก็สุมอกมากขึ้น ตามวันเวลาที่ผันผ่านไป เมื่อแผนหนึ่งแผนสองล้มเหลวนายสมก็พยายามคิดหาหนทางระบายแค้นเมียให้จงได้ กระทั่งค่ำวันหนึ่งนายสมในสภาพเมาได้ที่ก็คิดออกว่าจะแก้แค้นเมียยังไงดีคราวนี้ละมึงกูจะล่อให้อยู่วัดไม่ได้เลย ราวเที่ยงคืนพระเณรจำวัดกันหมดแล้วบรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงัด เสร็จแล้วการที่วัดนี้ไม่มีหมา ก็ช่างเข้าทางนายสมเสียเหลือเกิน นายสมเดินโซเซโซซัดไปทางกุฏิแม่ชีมือซ้ายก็ถือแกลลอนน้ำมันความมืดบวกกับความเมาทำให้นายสมไม่แน่ใจว่าเป็นกุฏิหลังไหนกันแน่ ต้องยืนเขม้นมองแล้วมองอีกแสงไฟนีออนเพียงดวงเดียวหน้ากุฏิก็แทบจะไม่ช่วยให้เห็นอะไรได้ชัดเจนเลยสักนิด นายสมต้องเดินเข้าไปส่องตรงหน้ากุฏิใกล้ๆหลังนี้ใช่ไหมวะเฮ้ยไม่ใช่หนูวะนายสมก็เดินเลยไปอีกหลัง เดินย้อนไปย้อนมาอยู่หลายหน ถึงเห็นกุฏิของชีพรเขาจำรองเท้าแตะที่วางอยู่หน้ากุฏิได้เห็นแค่นี้ก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจความน้อยใจความคับแค้นก็พรั่งพรูน้ำตาไหล นายสมก็ลงมือเปิดฝาแกลลอนน้ำมัน มึงอย่าหาว่ากูใจร้ายกับมึงเลยเพราะมึงนั่นแหละจิตใจร้ายกับกูก่อนทิ้งกูกับลูกมาบวชชีเฉยเลยมึงรู้ไหมมึงหนีมาบวชอย่างเนี้ยกูอับอายชาวบ้านเขาแค่ไหนพวกมันหาว่ากูซ้อมมึงทุกวันตบตีมึงหาว่ากูติดการพนันบางคนก็หาว่ากูนกเขาไม่ขันทำให้มึงมีความสุขไม่ได้มึงก็เลยหนีมาบวชมึงทำเหมือนกับไม่รักกูไม่รักลูกเลย แต่ช่างเถอะกูอดทนรอคอยมาหลายวันหลายคืนแล้วหวังอยู่ลึกๆว่ามึงจะกลับบ้านกูก็นอนรอเก้อทุกคืน นายสมก็เริ่มกระชอกน้ำมันใส่โคนเสาใส่ตัวกุฏิในเมื่อมึงอยากอยู่นักวัดเนี่ยกูก็ใช้มึงอยู่ตลอดไปเลยเป็นผีเฝ้าวัดนี่แหละ นายสมสาดน้ำมันไปเรื่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างเพราะความเมาบางทีก็กระชอกมารดตัวเองก็มี ผ่านไปพักใหญ่ๆน้ำมันก็หมดแกลลอนนายสมก็ควักไฟแช็กขึ้นมา ลาก่อนนะอีพร นายสมดีดไฟแช็กแวกไฟลุกพรึบ แต่ยังไม่ทันที่จะยื่นมือไปจ่อกับกุฏิชุ่มน้ำมันประกายไฟก็วิ่งวาบเข้าหาตัวเองซะก่อนอย่างรวดเร็ว พรึบเดียวลูกไฟก็ห่อหุ้มไปเกือบทั้งตัวนายสมตกใจโดดเป็นเจ้าเข้า พยายามจะเอามือปัดตบดับไฟแต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลล้มกลิ้งไปกับพื้นหวังให้มันดับมันก็ไม่ดับ นายสมดิ้นทุรนทุรายร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดความเมาหายเป็นปลิดทิ้งถูกแทนที่ด้วยความรักตัวกลัวตาย เขาพยายามรวบรวมสติสัมปชัญญะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยนะ แต่เสียงนั้นก็เหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศเพราะเขาตะโกนอยู่หลายครั้งกลับไม่มีใครได้ยินเลย เหมือนกับนรกต้องการจะลงโทษให้เขาให้ถูกไฟเผาไหม้มอดไหม้ให้สมกับที่เขาได้ทำกับพระกับเจ้า ไฟกัดกินผิวหนังเข้าไปเรื่อยๆความเจ็บปวดทรมานแผ่ซ่านไปทุกตารางนิ้วของร่างกาย จวนจะทนไม่ไหว อีกต่อไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที จากเหตุการณ์ครั้งนี้นายสมรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ถึงกระนั้นเขาก็กลายเป็นคนพิการเดินเหินแทบไม่ได้อีกแล้ว เพราะไฟได้กัดทำลายเนื้อเยื่อต่างๆไปมากมายแขนขาบิดเบี้ยวเสียรูปหน้าตาว้าวแหว่งหายไปเป็นคนสุดอัปลักษณ์ ทำอะไรก็หยิบจับอะไรไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่กินข้าวกินน้ำก็ยังต้องคอยลูกชายวัย8 ขวบช่วยป้อน อาหารก็กินได้แต่ของเหลวเพราะปากขยับอ้าไม่ค่อยจะได้ เหตุการณ์นี้ก็พูดได้ว่านายสมเหมือนตายไปแล้วทั้งเป็นก็คงจะไม่ผิด ส่วนนางพรนั้นก็สะเทือนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากจิตใจแกว่งไกวหนัก จนไม่อาจจะอยู่ภายใต้ความสงบแห่งธรรมะได้อีกต่อไป ก็เลยต้องสึกออกมาเลี้ยงดูลูกและผัวที่พิการเพื่อใช้เวรใช้กรรมที่ตัวเองเคยก่อเอาไว้ คนทั้งสองนายสมและนางพร จึงเหมือนเป็นบ่วงกรรมของกันและกัน แล้วก็ต้องผูกพันกันไปจนตาย อย่างนี้ล่ะครับ ทีนี้มาคุยถึงเรื่องของ การพนันขันต่อหรือว่าผีพนันเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยครับ นายอุทิศนี่เป็นสามีของนางสมจิต มีทายาทด้วยกัน3ชีวิต จะว่ากันไปแล้วนายอุทิศคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้ไม่อิ่มในกามมาก่อน ก่อนที่จะได้แต่งงานกับนางสมจิตเขาเคยมีเมียมาแล้วไม่รู้กี่คน แต่ก็อยู่กันได้ไม่นานก็ต้องเลิกแยกทางกันไป นั่นก็เพราะว่านายอุทิศเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็เป็นคนชอบเล่นการพนัน วันๆจะคลุกอยู่ในตามแหล่งการพนันโดยนายอุทิศจะแบ่งเวลาเข้าบ่อนพนันวันจันทร์วันศุกร์และก็วันเสาร์อาทิตย์จะเข้าสนามม้า ครั้นเลิกจากสนามม้าก็จะแวะเข้าบ่อนตามแหล่งสถานที่เปิดเล่นทั่วไป นักพนันทุกคนจะรู้ดี ว่าแหล่งพนันเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง คนพวกนี้จะรู้กันแล้วก็ส่งข่าวถึงกันตลอดเวลา นายอุทิศเป็นนักพนันตัวยงที่รู้จักของนักพนันทั่วไป ถึงจะไม่เป็นนักเลงแต่ก็อย่าแหยมถึงไหนถึงกัน หากจะบูกันก็ไม่มีวัน ส่วนมากนายอุทิศไม่ค่อยจะไปมีเรื่องกับใครในบ่อนเพราะว่าเขาเป็นคนใจถึงเรื่องเงินเรื่องทองเท่าไหร่เท่ากัน ขอให้มีนี่ไม่อั้นนะโดยเฉพาะเรื่องเที่ยวไม่น้อยหน้านักเที่ยวรายอื่น ทำตัวเป็นเสี่ยกระเป๋าหนักกับนักร้องและพนักงานเสิร์ฟทิปเงินกันเป็นว่าเล่นทีเดียว ในบ่อนการพนันทั่วไปจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายไม่เลือกวัยแล้วก็อายุ เพราะทุกคนก็หวังอยากจะรวยทางลัดเหมือนกัน ก็กล้าเสี่ยงที่จะยอมทุ่มเงินเล่นพนันบางรายถึงกับยอมพลีกายให้กับเจ้าของบ่อนหรือว่านักพนันด้วยกัน เพื่อแลกกับเงินเพื่อจะมาทุ่มเล่นการพนันจนหมดตัว โดยทั่วไปแล้วบ่อนการพนันจะรับจำนองทรัพย์ของบรรดานักเล่นหน้ามืดทุกประเภท เพราะว่าทั้งเจ้าของบ่อนกับคนเล่นด้วยกันเข้าใจหัวอกแล้วก็มีความมีน้ำใจระหว่างกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถึงจะอยู่ในวงจรสังคมนี้ได้ เมื่อผู้ใดเล่นการพนันจนหมดตัวแล้วหากมีทรัพย์สินในตัวก็สามารถที่จะนำไปจำนำกับเจ้าของบ่อน เพื่อแปลงสินทรัพย์เป็นทุนไปเล่นต่อ แล้วก็ทรัพย์เหล่านั้นก็จะมีวันกำหนดมาถ่ายถอนคืนอีกด้วย ที่นี่นักเล่นการพนันส่วนมากแล้วจะมีเครดิตเชื่อใจกันไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์ที่จำนำไว้ คล้อยหลังไปไม่กี่วันก็สามารถที่จะมาถ่ายถอนทรัพย์ที่จำนำไว้คืน ที่จะปล่อยให้ทรัพย์หลุดมือไปง่ายๆนั้นไม่ค่อยจะมี นายอุทิศนี่เป็นนักเล่นการพนันฝีมือระดับชั้นเซียนคนหนึ่ง ที่เซียนนักเล่นคนอื่นจะตบตากินได้ยากไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะโกง นอกเสียจากเขาจะรู้เห็นเป็นใจกับเซียนฝีมือ ถล่มกินนักเล่นคนอื่นชนิดแทบหมดตัว ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ก็มีอยู่แล้วในบ่อนระดับกลางแล้วก็ระดับเล็ก ส่วนบ่อนใหญ่ๆนั้นไม่ค่อยจะมีให้เห็น นายอุทิศเป็นคนค่อนข้างจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเสมอ นักเล่นผู้หญิงมือหนักกระเป๋าตุงเห็นนายอุทิศแล้วก็มักจะใจอ่อนหลวมตัวให้ทอดสายตาให้เขาเป็นประจำเขาเป็นคนไม่เลือกมากเห็นใครเสนอตัวแล้วตะครุบเลย เขาจะเลือกคบผู้หญิงเป็นบางคนเท่านั้นถือว่าเป็นกำไรชีวิตดีกว่าอยู่เปล่าๆมีผู้หญิงในบ่อนหลายคนที่นายอุทิศพาไปนอนด้วยตามโรงแรมแถมก่อนนั้นจะกลับบ้านเขายังได้เงินจากผู้หญิงคนนั้นติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือว่าเข้าบ่อนเป็นรางวัลอีกด้วย นายอุทิศคนนี้อายุ37ปี นักเล่นการพนันตัวยง เข้าบ่อนครั้งใดก็มักจะมีเงินติดตัวกลับออกมาทุกครั้ง จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็กิเลส แต่ก็มีบางครั้งที่เขาหมดตัวถึงกับจำนองรถที่ขับมาบ่อนเนี่ยให้กับเจ้าของบ่อนหรือว่านักเล่นด้วยกันเพราะว่าการพนันมันเหมือนกับการเสี่ยงโชคซื้อหวย มีทั้งดวงดีและดวงซวยปะปนคละเคล้ากันไป แต่ขึ้นชื่อว่านักเล่นอาชีพแล้วเขาไม่แคร์กับเรื่องดวงมากเท่าไหร่ มักจะถือชั้นฝีมือมากกว่า หากแต่กับการพนันม้านั่นแหละถึงจะเชื่อเรื่องดวง เคยมีเหมือนกันที่นายอุทิศเล่นการพนันได้เป็นแสนแสนบาท เพราะว่าเขาเป็นนักเล่นและนักเที่ยวเงินก็เลยไม่ค่อยมีเหลือ หลังจากออกจากบ่อนเขากับเพื่อนก็จะพากันไปเที่ยวตามสถานเริงรม ก่อนที่จะพากันหิ้วผู้หญิงไปนอนกกที่โรงแรม เงินจำนวนไม่น้อยที่หมดไปกับการเที่ยวเตร่ของเขา แต่เขาก็ใช่ว่าจะเที่ยวเตร่จนสุดโต่ง เขาจะเจียดเงินก้อนใหญ่ให้กับทางบ้านเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งเขาจะต้องรับผิดชอบไปตลอดชีวิต แต่ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนการพนันก็เหมือนกับการเสี่ยงดวงนั่นแหละ นายอุทิศก็เหมือนกันมาระยะหลังๆเล่นการพนันไม่ค่อยจะได้เงิน ถึงกับต้องนำเอาที่ดินแปลงหนึ่งไปจำนองกับธนาคาร แบ่งให้ทางบ้านเก็บไว้ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเขาก็เอาไปเล่นการพนัน ทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้มีเงินจากการเล่นการพนัน แต่เป็นเพราะ โชคไม่เข้าข้างเขา สุดท้ายเงินก้อนนี้ก็หมดไปกับการพนันจนเกลี้ยงข้าวของมีค่าที่ติดตัวเท่าไหร่ขายเกลี้ยง เพื่อนำมาเล่นการพนัน แต่เหมือนดวงของเขาไม่ดียิ่งทุ่มก็ยิ่งจมถอนตัวไม่ขึ้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้านเอาเงินไปเล่นการพนัน แต่ว่านายอุทิศดวงตกอับเล่นเท่าไรเท่าไรก็มีแต่เสียก็เสียจนมีหนี้สินท่วมตัว เมียเห็นท่าไม่ดีบินไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ส่งเงินผ่านธนาคารมาให้นายอุทิศใช้จ่ายในครอบครัว มีหรือนายอุทิศจะทำตามสัญญา ที่ให้ไว้กับเมีย เขาก็ให้ลูกและแม่ยายได้ใช้บ้างส่วนที่เหลือเอาไปเล่นการพนันหมดตัวกลับบ้านหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง จะรอเงินจากเมียฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนหาเงินตะเวนไปตามบ่อน พอรู้จักเพื่อนฝูงก็หยิบยืมเงินเป็นทุนเข้าบ่อน พอกล้อมแกล้มได้เงินบ้างจากในบ่อนนี้นะแต่ว่าก็ไม่มากครับ ทำให้เขาได้รู้ถึงความลำบากเมื่อไม่มีเงินทั้งนอกและในบ่อน นายอุทิศเมื่อเขาเล่นได้กำไรจะรีบเก็บเงินทุนเอาไว้เพราะว่าเงินก้อนนี้จะต้องเก็บเอาไว้เล่นการพนันในวันต่อไป ส่วนกำไรจะกินบ้างพอหอมปากหอมคอเพราะว่าที่ผ่านมานี่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย มือหนัก ไม่มีเงินคนอื่นช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วเขารู้แล้ววิธีนี้ก็นับว่าพอได้ผลระดับหนึ่ง เงินที่เมียส่งมาให้ทุกครั้งนายอุทิศจะเบิกไป ใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งก็เป็นทุนเล่นการพนันในบ่อนตามแหล่งต่างๆที่แอบเปิดให้เล่น โดยแต่ละเดือนเมียที่ทำงานอยู่เมืองนอกจะส่งเงินมาให้นายอุทิศครั้งนึงเป็นหมื่น ซึ่งเมียก็รู้ว่าสามีชอบเล่นการพนันก็ยังส่งเงินมาให้ตลอดเวลา แต่สำหรับนายอุทิศแล้วเรียกว่านิดเดียวมีเหรอที่จะพอหย่อนวางเล่นในบ่อนได้ไม่กี่ครั้งเงินมีกี่หมื่นก็หายไปได้ในพริบตาเดียว จนลูกมีจดหมายไปหาแม่ที่ต่างประเทศให้ระงับส่งเงินในนามพ่อ ให้ส่งในนามลูกๆไม่อย่างนั้นเงินไม่มีใช้ในครอบครัวเพราะว่าพ่อเล่นการพนันหนักมาก นั่นแหละถึงได้ส่งเงินมาในนามลูกนายอุทิศก็นึกว่าเมียจะส่งเงินมาให้ก็ได้แต่เฝ้ารอรอรอ จนเห็นผิดปกติเมียไม่ส่งเงินมาให้เหมือนเมื่อก่อนก็แปลกใจสอบถามลูกๆลูกทุกคนต่างก็บอกปัดไม่รู้ไม่ชี้ ทำให้นายอุทิศหงุดหงิดไม่มีเงินไปเล่นการพนัน ก็หาทางออกโดยการเอาที่ดินอีกแปลงที่เหลืออยู่ผืนสุดท้ายไปจำนองกับคนรู้จักกันได้เงินไปหลายแสน ก็แบ่งเงินให้ลูกๆเอาไว้ใช้จ่ายส่วนเงินที่เหลือนายอุทิศก็เอาไปเล่นการพนันในบ่อน ลูกทนเห็นพฤติกรรมของพ่อไม่ไหวที่เอาที่ดินผืนสุดท้ายที่อาศัยอยู่ไปจำนอง ก็มีจดหมายไปรายงานให้แม่ที่อยู่เมืองนอกรู้ เมียถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกที่สามีทำได้ถึงขนาดนี้ ต้องบินกลับมาเมืองไทยแล้วก็ยื่นคำขาดให้นายอุทิศผู้สามีจัดการถ่ายถอนที่ดินคืน แต่นายอุทิศไม่มีเงินที่จะไปถ่ายถอนที่ดินแปลงที่ว่าคืนมาได้เพราะว่าเงินหมดไปแล้ว ฝ่ายเมียก็ไม่พอใจถึงกับขอแยกทางเดินแล้วก็อาสารับเลี้ยงลูก ทั้งสามชีวิต ทำได้ขนาดนี้อยู่ไปก็ไม่มีความสุขสามีมีแต่ผลาญผลาญผลาญจนหมดทุกอย่าง นายอุทิศก็ยอมรับข้อเสนอของภรรยาไปตามยถากรรมเอาเลิกเป็นเลิก นายอุทิศหายไปนานแต่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในบ่อนนั่นแหละเพราะเป็นอาชีพที่นายอุทิศเลิกไม่ได้ขืนเลิกเมื่อไหร่ก็อดตายทันที แต่เขาก็ยังพอมีโชคอยู่บ้างบังเอิญไปพบกับผู้หญิงที่ปล่อยเงินกู้ในบ่อนแห่งหนึ่ง มีความสนิทสนมกันมากถึงก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน ก็ตกลงใจที่จะอยู่กินกันฉันผัวเมียอย่างออกหน้าออกตาเป็นที่เปิดเผยในสังคม และผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ม่ายลูกติดเลิกกับสามี ทั้งสองก็มาเช่าบ้านอยู่ การปล่อยเงินกู้ในบ่อนนั้นงอกงามดีจนสามารถซื้อรถเก๋งคันใหม่ป้ายแดงมาขับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตนายอุทิศถึงจะเป็นนักเล่นการพนันชั้นเซียนก็ตาม สิ่งที่เขาจะลืมไม่ได้นั่นก็คือเข้าวัดและทำบุญทำทาน แม้กระทั่งบริจาคเงินซื้อโลงศพก็ยังเคยแล้วก็บริจาคบ่อยครั้ง งานกุศลนี่ขอให้บอกนายอุทิศไม่เคยปฏิเสธ ยินดีที่จะให้ความร่วมมือเพราะถือว่าเป็นเรื่องของการทำบุญทำกุศล ทำบุญควรจะได้บุญและก็กุศลบ้างไม่มากก็น้อย แต่เงินที่ทำบุญเป็นเงินที่ได้มาจากการพนันทั้งสิ้น แต่ผู้รับไม่รู้เลยว่าเป็นเงินผิดกฎหมายเพราะถือว่า ผู้มาทำบุญถวายให้ก็รับไป ต่อมานายอุทิศได้รับกรรมที่ทำไว้ บ้านที่เช่าอยู่ถูกเพลิงไหม้พร้อมกับรถเก๋งแล้วก็ทรัพย์สินของมีค่าในบ้านถูกไฟเผาผลาญหมดเกลี้ยงแทบหมดตัว ครับถึงนายอุทิศจะทำบุญทำทานมาตลอด แต่บาปที่ทำไว้ในอดีตในทางไม่ดีนั้นได้สนองย้อนกลับมาหานายอุทิศ นั่นเป็นเพราะชีวิตของเขาจมปลักอยู่แต่กับอบายมุขถึงจะทำบุญอะไรก็ช่วยอะไรไม่ได้ล่ะครับครับนั่นก็คือชีวิตหนึ่งที่เอามาเล่าเป็นบทเรียนนะครับให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ